หวงแม่หนัก น้องปกป้อง ไฟเขียวให้ต้นหอม มีแฟนแค่คนนี้เท่านั้น เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ สำหรับหน้าใหม่ของพิธีกรชื่อดังต้นหอมศกุนตลา ที่นับวันยิ่งสวยพอง จนได้รับโอกาสดีๆ เข้ามามากมาย ส่วนเรื่องหัวใจไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้ยังคงโสด ถามว่ามีคนเข้ามาจีบไหม ต้นหอมเล่าให้ฟังว่า หลังๆจะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามา แบบเกาหลีจีน แต่เราก็รู้ได้ว่าเขาเข้ามาเพราะอะไร บางทีก็เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ เขาสื่อสารมา เราก็รู้แหละ เพราะเราก็ปูนนี้แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะแกล้งโง่หรือเปล่า มันก็ไม่ได้ไปต่อ หรือพัฒนาความสัมพันธ์อะไร ที่ไม่มีแฟนเพราะมีลูกชาย น้องปกป้องห้ามหรือเปล่า ก็เคยถามลูกว่าให้คุณแม่มีแฟนได้ไหม ก็คือไม่ได้ แล้ววันที่ปกป้องมีแฟนล่ะ ปกป้องจะไม่มีแฟนจะอยู่กับคุณแม่ แต่จะให้คนเดียวที่เป็นแฟนได้คือแฟนเก่า คือแฟนเก่ายังทำงานด้วยกันอยู่ ชื่อลุงแจ็ค เขาบอกให้ลุงแจ็คได้ ลุงแจ็คคนเดียว เราก็บอกลูก อันนี้เคยรักกันแล้ว แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ตัดใจใครก็ได้ ต้องไม่ใช่คนนี้เหมือนกัน ไม่เอาแล้วลูก ไม่ย้อนนะคะ พอพูดสเปค ต้นหอมยังชอบต่างชาติอยู่ ชอบแบบเอเชียที่ไปเติบโตที่ยุโรป รู้สึกว่ามันสื่อสารกันได้ และต่างชาติเขาก็ไม่ซีเรียสเรื่องอายุหรือการมีลูก เขารู้สึกว่าถ้าเขาพอใจในตัวเรา แค่คุยกัน คลิกกันมันง่าย แล้วมันไม่ต้องระวังคำพูดมาก อยากทำหรือไม่อยากทำ เราสามารถสื่อสารกับเขาตรงๆได้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ